สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับพี่ไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ไดโนเสาร์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องคำที่ประสมด้วยสระอา นี่คือสระอานะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปอ่านกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
กอไก่ กออากา ขอไข่ ขออาขา คอควาย คออาคา จอจาน จออาจา ฉอฉิ่ง ฉออาฉา ชอช้าง ชออาชา ดอเด็ก ดออาดา บอใบไม้ บออาบา ปอปา ปออาปา นอหนู นออานา พอพาน พออาพา มอม้า มออามา ตอเต่า ตออาตา ทอทหาร ทออาทา ยอยักษ์ ยออายา รอเรือ รออารา ลอลิง ลออารา วอแหวน วออาวา สอเสือ สออาสา หอหีบ หออาหา ออ่าง ออาอา
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ พอที่จะอ่านกันได้ไหมคะ พี่ไดโนเสาร์ฝากให้เด็กๆฝึกอ่านทุกๆวัน เพื่อที่จะอ่านได้อ่านออกอ่านคล่องนะคะสำหรับวันนี้พี่ไดโนเสาร์ขอลาก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ